กินของอร่อยเหมือนเดิม เหมือนเดิมอ่ะบายบายไปแล้วก็จะกลับมากินอยู่ดีอ่ะ ไม่ยอมถ้าบายบายไปแล้ว ของอร่อยมันต้องมาไง อ่าได้มาละ จะถ่ายจนกว่าอันนี้จะหมดแหละแต่ถ้าแบตหมดก่อนก็ มันลดแรงมาก เฮ้ยมีบ่อน้ำที่แห้งด้วย
เราต้องชวนเขาคุยนะลูก
ทุกคนกินข้าวยังหนูยังไม่กินนะ
ตกไหม
ฝนตกไหมบ้านทุกคนบ้านหนูฝนตก อืม ทุกคนสบายดีไหมหนูสบายดีแต่ว่าโคตรหนาว อะ อะไรเมื่อกี้ หล่นละ หยุดหล่นสักทีเด้อโอ๊ย แบบ โอ้ อร่อยมากเลย ยังไม่ได้กินข้าวก็มากินขนมแทน บ้านทุกคนมีนาไหม บ้านเรามีนาสอง อันเลย แต่ทุกคนได้กิน ทุกคนได้กินอึ่งไหมหนูได้กินนะอร่อยมากเลยอึ่ง ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะและ subscribe ด้วย คลิปปอยปราง เฟมิลี่กับคลิปของพ่อแม่ปอยปราง เฟมิลี่ด้วยนะคะ แม่กำลังขับรถอยู่ ชวนแม่คุยเยอะไม่ได้ เรากำลังจะกลับบ้านแล้วอีกไม่นานก็จะได้ปิดคลิปแล้ว ว่าเต็มเลย ไม่ใช่มีใครชอบกินข้าวโพดอบกรอบบ้าง กรอบถังอร่อยด้วย ฟ้ามืดมาแล้ว อันนี้อาจจะไม่ฝนตกก็ได้นะ ฝนตกตอนค่ำยิ่งดีเลยจะได้กิน อืมอึ่ง เสียงรถอย่างดังเลย ทุกคนมีใครชอบดูช่องเราบ้าง ช่องเรามี ประมาณ กี่คนนะ ในช่องเรามีกี่คน
เนาะ เพื่อนยังไม่เยอะหรอก
ก็น่าจะเป็นหลายคนอยู่นะเพราะมียายนางด้วย
ฝากฝากติดตามเยอะจะได้เยอะ
ติดตามเราด้วยนะคะเราอยากได้เงินเยอะๆ
ๆเอาจะได้เงินเยอะๆจะได้มีเพื่อนเยอะ
ฝากกดติดตามเยอะๆนะเราจะได้ดังและได้เงิน แล้วได้เงินจะเอาไปทำอะไรให้แม่ ซื้อ
ๆใช้หนี้
ซื้อทุเรียน ใช้หนี้เขาทำไมไม่ต้อง ซื้อทุเรียนให้แม่กินดีกว่า
เป็นหนี้เขาก็ต้องใช้ดิ ก็ติด
แม่มีหนี้กับเขาเหรอ
มีติเนาะ
เอ้าแม่มีเหรอ
มีแม่มีหนี้แม่หนี้มาซื้อรถ สร้างบ้าน
ตอนแรกแม่ไม่มีเงินแม่ก็เลยต้องติดหนี้เขาก่อนเหรอ
อืม
อืม
ใช่
ฝากกด ไลค์กดติดตามเยอะๆนะจะได้มีหนี้ไปชด
ได้มีเงินไม่ใช้หนี้
มีเงินไปใช้หนี้ให้แม่นะคะ
หนูไม่ต้องพูดถึงขนาดนั้นก็ได้
<laughs>
เราจะได้มีเพื่อนเยอะๆวังสิ จะได้ จะได้เห็นหนูทุกวันหนูจะได้มีกำลังใจ
เราจะได้มีกำลังใจทำคลิป
อืม
เยอะๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
อืม
<laughs> ได้กินไก่ย่างตลอดเลย
อืม แล้วหนูถ่ายหนูก็ไม่ต้องอายหนูก็ถ่ายเลยคุยไปเลย
ใกล้ถึงบ้านแล้ว บ้านพายอ่ะมีสองชั้นเลย กินจนอิ่มแล้วขนม
อืม
ขนมกินแทนข้าวได้ด้วยเหรอเนี่ย
อืม
บึ้งเลย พอไม่มีอะไรทำก็จะชวนทุกคนคุย ทุกคนอยู่ปออะไรแล้วหนูอยู่ปอสองแล้ว แต่ ลืมเมื่อวานลืม ไปเอาของก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ได้ไปเอาอยู่ดีเพราะห้องล็อก คนอื่นก็เลยได้ต้องรอ ให้ถึงวันเปิดเทอมค่อยไปเอานี่แหละไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงอ่ะของ ของจะยังอยู่ไหมหรือว่าเขาจะเอาออกก่อน ห้องล็อกแล้วทำยังไงดีทีนี้ ห้องล็อกก็สวยเลยหน่อย ใครชอบดูคลิปเราอ่ะฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะสนุกมากเลยนะ คลิปของเรามีหลายคลิปมาก ใครเห็นคลิปเดียว ก็กดไปที่ช่องเราได้เลยมีหลายคลิปเลย หรือถ้ายังเห็นคลิปเดียวแสดงว่าทุกคนดูแต่อย่างอื่นไม่ได้ดูช่องเรา
เบียดมาขับ
หนูจำได้แม่เพิ่งโทรหาพี่เปียตอนนั้นน่ะว่าจะได้ไปคัดและศึกษาแต่ไม่ได้ไป มีอะไรบ้างมีไก่เอามาโชว์ดีกว่า ไก่เก็บอยู่ตรงนั้นใช่ไหม หนูกินน้ำเลยไหมเนี่ยหิวแล้ว กินนะ
เดี๋ยวไปถึงบ้านก่อนค่อยกินลูกใกล้ถึงแล้ว
โอ้ โอ้คอแห้งอ่ะ
ใกล้ถึงแล้วละลูก
โอ้ยคอแห้งคอแห้ง แกะเลย หลอดนี่แกะยากมากเลยนะ อืมแกะยากมากเลยอ่ะ อืม เฮ้ย ใครชอบดูคลิปเราบ้างถ้าชอบดูคลิปเราอ่ะต้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ให้เรามีกำลังใจเพื่อจะทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แอบ อืมแม่จะได้มีเงินไปชดหนี้เขา ว้าวเงิน ไม่ใช่เงินแล้ว นะ อันแรกต้องเขย่าก่อน อืมเขย่า อืมต้องอร่อยแน่ๆเขย่าให้มันเข้ากันดู สี ดำน้ำตาลหายไปแล้วอ่ะ โอ้ย ไม่หายไปเลยนั่นไงยังอยู่เลย ใกล้ถึงบ้านแล้วนะทุกคน เฮ้พึ่ง ถ้าออกมาพี่ปอจะเป็นยังไงนะ เอ๊ะ ฮะมีกี่รสอะ ที่มันรสผลไม้ แค่มันเถอะกินไป อืม เยี่ยมเลย อร่อยด้วย อืม สดชื่น อืมอร่อยมาก อร่อยมากเลยนะทุกคน เอ่อ มืดแบบนี้ไม่ต้องว่ากันนะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่ดูคลิปเรา กดไลค์กดติดตามให้คลิปนี้ด้วยนะ ไปก่อนนะคะ